สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆกันต่อนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับที่เป็นปัจจุบันแล้วก็เปลี่ยนเป็นอดีตนั่นเองนะครับเราจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับระหว่างกริยาที่เป็นปัจจุบันแล้วก็เปลี่ยนเป็นอดีตนั่นเองนะครับส่วนคำศัพท์จะมีอะไรบ้างเราไปฝึกกันเลย อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษ ก็จะมี present คำศัพท์ปัจจุบัน แล้วก็ past คำศัพท์ในอดีตนะครับ เช่น I go I go เป็นปัจจุบัน เปลี่ยนเป็นอดีต I went ฉันไป I say I say ปัจจุบัน เปลี่ยนเป็นอดีต I said I said ฉันพูด I eat I eat เปลี่ยนเป็นอดีต I ate I ate ฉันกิน I see I see I saw I saw ฉันเห็น I take I take เปลี่ยนเป็นอดีต I took I took ฉันรับ I make I make เปลี่ยนเป็นอดีต I made I made ฉันทำ I give I give เปลี่ยนเป็นอดีต I gave I gave ฉันให้ I run I ran เปลี่ยนเป็นอดีต I ran I ran ฉันวิ่ง I come I come เปลี่ยนเป็น I came I came ฉันมา I write I write เปลี่ยนเป็น I wrote ฉันเขียน I sit I sit เปลี่ยนเป็น I sat I sat ฉันนั่ง I drink I drink เปลี่ยนเป็น I drank I drank ฉันดื่ม I know I know เปลี่ยนเป็นอดีต I knew I knew ฉันรู้ I think I think เปลี่ยนเป็นอดีต I thought I thought ฉันคิด I feel I feel เปลี่ยนเป็นอดีต I felt I felt ฉันรู้สึก I find I find เปลี่ยนเป็นอดีต I found I found ฉันพบ I get I get เปลี่ยนเป็นอดีต I got I got ฉันได้ I have I have เปลี่ยนเป็นอดีต I had I had ฉันมี I break I break เปลี่ยนเป็นอดีต I broke I broke ฉันพัง เราก็จะแปลตามนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าลองใส่ประธานนิดหน่อยนะครับ ก็คือ I เนาะ ต่อไป I build I build เปลี่ยนเป็นอดีต I built I built ฉันสร้าง ต่อไป I buy I buy เปลี่ยนเป็นอดีต I bought I bought ฉันซื้อ I catch I catch เปลี่ยนเป็นอดีต I caught I caught ฉันจับ I choose I choose เปลี่ยนเป็นอดีต I chose I chose ฉันเลือก I come I come เปลี่ยนเป็นอดีต I came I came ฉันมา I do I do เปลี่ยนเป็นอดีต I did I did ฉันทำ I draw I draw เปลี่ยนเป็นอดีต I drew I drew ฉันวาด I drive I drive I drove I drove ฉันขับรถ I fall I fall I failed I failed ฉันล้ม I forget I forget เปลี่ยนเป็นอดีต I forgot I forgot ฉันลืม I hear I hear I heard I heard ฉันได้ยิน I leave I leave เปลี่ยนเป็นอดีต I left I left ฉันจากไป I lose, I lose. I lost, I lost. ฉันแพ้ I meet, I meet. เปลี่ยนเป็นอดีต I met, I met. ฉันพบ I pay, I pay. เปลี่ยนเป็นอดีต I paid, I paid. ฉันจ่าย I sell, I sell. I sold, I sold. ฉันขาย I send, I send. เปลี่ยนเป็นอดีต I sent, I sent. ฉันส่ง I sleep, I sleep. I slept, I slept. ฉันนอน I speak, I speak. เปลี่ยนเป็นอดีต I spoke, I spoke. ฉันพูด I send, I send. I sent, I sent. ฉันส่ง I sleep, I sleep. I slept, I slept. ฉันนอน I speak, I speak. I spoke, I spoke. ฉันพูด I swim, I swim. I swam, I swam. ฉันว่ายน้ำ I tell, I tell. I told, I told. ฉันบอก I think, I think. I thought, I thought. ฉันคิดว่า I win, I win. I won, I won. ฉันชนะ I write, I write. I wrote, I wrote. ฉันเขียน I meet, I meet. I met, I met. พบ Become, become. Became, became. กลายเป็น Begin, begin. Began, began. เริ่ม Bend, bend. เปลี่ยนเป็นอดีต Bent, bent. หักหรือว่างอ Bet, bet. เปลี่ยนเป็นอดีตก็เขียนเหมือนกันเลยนะครับคำนี้ Bet พนัน Bite, bite. เปลี่ยนเป็นอดีต Bit, bit. กัด Break break broke broke แตกหรือว่าหัก Bring bring brought brought นำมา Buy buy bought bought ซื้อ Cut cut เปลี่ยนเป็นอดีตก็เหมือนกันเลยนะครับคำนี้ cut cut ตัด โอเคก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับที่เป็นคำกริยาในปัจจุบันแล้วก็เปลี่ยนเป็นอดีต เราจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับระหว่างคำศัพท์ปัจจุบันแล้วก็เปลี่ยนเป็นอดีตเนี่ยในภาษาอังกฤษว่าอย่างไรนะครับอันนี้ก็พอเป็นตัวอย่างนะครับยังมีอีกมากมายเลยทีเดียว ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับใครชอบก็อย่าลืมนะครับติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมีคำถามอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับก็จะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยทีเดียวเอาไว้เจอกัน EP ต่อไปสวัสดีครับ